กลับมาอีกแล้วนะครับกับช่อง Big Way Am นะกับรายการชื่อว่า Character and Story นะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง Wolverine นะครับ ก็ยังไงก็กลับไปรับชมกันเลยนะครับ ไป
วูล์ฟเวอรีนหนึ่งตัวละครใน Marvel Comics นะครับ โดยวูล์ฟเวอรีนเนี่ยเขาไม่ใช่หมาป่านะครับ แต่เขาเป็นเจ้าตัววูล์ฟเวอรีนที่หน้าตาคล้ายหมีแต่มีพละกำลังมากมายนะครับ ซึ่งในวัยเด็กของวูล์ฟเวอรีนเนี่ยหรือเราเรียกอีกชื่อนึงเขาว่าโลแกนนะครับ คือเขาเป็นเด็กที่มีครอบครัวค่อนข้างร่ำรวยครับ แต่เขาเข้าใจผิดนะครับ ว่าพ่อที่เขาอยู่เนี่ยไม่ใช่พ่อของเขาจนวันหนึ่งพ่อแท้ๆของเขามาฆ่าพ่อเลี้ยงของเขา แต่เขาโกรธมากครับ จนฆ่าพ่อตัวเองตายครับ เมื่อเกิดอย่างนั้นปุ๊บเขาได้หนีออกไปข้างนอกไปฝึก ความสามารถให้ตัวเองแบบเรียนรู้กับสิ่งต่างๆได้แล้วมีความบิดเบือนขึ้น จนวันหนึ่งครับเขาได้ไปพบกับ Professor X นะครับ ซึ่งทำให้เขาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ และฝึกฝนเขาให้มีความสามารถมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเขาอายุบั้นปลายครับ เขาได้กลับมาเป็นวัยแก่นะครับ เขาได้ปกป้องมนุษย์กลายพันธุ์รุ่นใหม่ครับ จนเขาเสียชีวิตนั่นเอง ก็โอเคนะครับ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงของเล่นที่เราจะมาพูดกันก็คราวนี้ผมจะพูดเป็นเรื่องของงาน custom ละกัน หรือที่เขาใครในกลุ่มก็จะเรียกว่างาน bash นะครับ คืองาน bash คือเอางานเนี่ย มาดัดแปลงปรับปรุงโดยไม่ใช่แบบ ไม่เชิงว่ามีลิขสิทธิ์ไหมก็อาจจะก้ำกึ่งเพราะบางอย่างเนี่ยสินค้าบางตัวเนี่ยเราก็ เอาจากสินค้าพวก Hot Toys เนี่ยมาใส่มาดัดแปลงด้วยอย่างเนี้ยผมก็ซื้อแยกออกมาคือ custom มันมา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คือเราอยากมีตุ๊กตาเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือน Hot Toys อย่างเงี้ยโดยราคาไม่สูงก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเนี่ยผมก็ไปซื้ออย่าง ตัว figure model ไอตัว body ตัวนี้เนี่ยผมก็ซื้อมา ราคา 400 บาทนะเนี่ยประมาณนี้ราคา 400 บาท ขนาดก็เนี่ยผมซูมให้ดู ก็เห็นไหม ตัวประมาณนี้1:6 ขนาด 1:6 นั่นเอง ส่วนไอเสื้อกล้ามเนี่ยก็ซื้อมา 60 บาท อ่ะ460 นะครับ ก็ไอกางเกงทหารเนี่ยก็ราคา น่าจะอยู่ที่ 60-70 นี่แหละ ผมตีไป 70 แล้วกัน เท่าไหร่อ่ะ บวก70 ก็เป็น เท่าไหร่600 600 กว่า 620อ่ะหัวนี่ผมก็ซื้อมา ประมาณ600 600 นะครับ รวมกันไปแล้วก็เป็นเท่าไหร่ 1,200 อันนี้ก็100นะผมจำราคาไม่ค่อยได้ แต่อันนี้ก็ซื้อแยกๆมานะครับ เห็นไหมราคาไม่ถึง 2,000 อ่ะตีไป 2,000 แล้วเผื่ออยู่ที่เราซื้อชุดนะ ผมแค่เอามาใส่เข้าไป เนี่ยแค่ใส่ ใส่เข้าไป เห็นไหม แค่ใส่ นี่เราได้นะเราก็ได้ตัวละ รองเท้า ก็ใส่เข้าไป คือถ้าเราอยากได้ดีๆเราก็ต้องซื้อของดีๆมาใส่หรือไม่ก็บางคนเขาอาจจะไม่ชอบก็ซื้อฮอตทอยก็ได้ครับ ราคาเราก็อาจจะภูมิใจกว่าแต่ผมชอบ ส่วนในตัวผมเนี่ยชอบแบบเราก็อยากดัดแปลงอะไรงานของเราอะ ที่ชื่นชอบเองเราก็ซื้อมาใส่ ได้แบบเท่ๆของเราเราชอบแบบเนี้ย ถามว่าผมมีงานทอยไหมก็มีคลิปที่แล้วก็เห็นไปแล้วว่ามี ซื้อวินโดว์ซื้ออะไรมาบ้างนะครับ ใส่แล้วผมใส่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็สวมหัวเข้าไป สวมหัวปุ๊บ มืออีกข้าง มือนี้ก็ไปหาตามกลุ่มมีเยอะมากเลยครับ ซึ่งผมไม่ได้ซื้อมือที่เป็นกรงเล็บมา ก็เลยแบบว่าได้ประมาณนี้ นะถือมีดเหมือนตอนที่ วูล์ฟเวอรีนไปที่ญี่ปุ่น เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นตอนเวอร์ชันโอนแมน เวอร์ชันแก่นั่นเอง นะเท่ไหม อยู่ที่คนนะอยู่ที่คนชอบแต่ผมว่าผมชอบอย่างนี้แหละ เห็นไหมก็จะประมาณนี้นี่ให้คุณดูหน้าเต็มๆนี่ โลแกนถือดาบ เห็นไหม ก็คุ้มอยู่นะครับในเรื่องราคาถ้าเผื่อใครแบบ ฉันมีงบไม่ไหวก็ซื้อแต่บางทีการซื้อของเองก็อาจจะแพงกว่าซื้อฮอตทอยนะราคาใกล้เคียงก็มีบางงาน เช่นบางงานเราซื้อนู่นนี่นั่นนี่มันก็จะแพงกว่าครับ เอาละครับก็ ยังไงก็ อย่าลืม คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube และทาง Facebook ด้วยนะครับ ก็จะมีผลงานใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับการทำงานแบสหรืองาน คัสตอมต่างๆแล้วก็พวกงานปั้นต่างๆนะครับก็จะเอามาให้ชมกันแล้วก็จะเล่าเรื่องตัวละครต่างๆให้ฟังเหมือนเดิมนะครับถูกบ้างผิดบ้างไงก็ขออภัยด้วยนะครับก็ช่วงนี้ก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนนะครับอยู่กับบ้านก็จะดีมากครับสั่งอะไรก็ ไปสั่งอะไรก็คนฉีดสเปรย์สั่งของมากันไว้ก่อนช่วงนี้โรคระบาดเป็นโรคระบาดโควิด -19 นี่ก็อันตรายพอสมควรไม่อยากให้ทุกคน เกิดเป็นขึ้นมาครับมันคงจะเป็นเรื่องที่แย่จริงๆก็ยังไงก็ ระวังตัวแล้วก็กักตัวในบ้านเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป